ครับสำหรับการใช้งานนะครับแดชบอร์ดนะครับเพื่อดูจำนวนครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ เอ็ม พี ไอ ในระบบ TPMAP สองห้าหกหก นะครับจำแนกรายมิติ ในระดับอำเภอและก็ตำบลนะครับ อันนี้ก็ทำไว้ให้ใช้ ให้อำเภอกับทีมปฏิบัติการตำบลใช้นำเสนอในเวทีประชุมนะครับ เพื่อให้ดูง่ายนะครับมันง่ายขึ้นจากการเอา ตารางไปปริ้นใส่กระดาษนะครับผม วิธีใช้ใช้ยังไงครับ ก็อันดับแรกนะครับให้เรากดนะครับที่อำเภอนะครับ อย่างสมมุติว่าเป็นอำเภอบ้านโพนะครับ สมมติว่าเป็นบ้านโพ ให้เรากดคำว่าบ้านโพเท่านั้นนะครับ มีติ๊กถูกที่เฉพาะบ้านโพนะ แล้วก็กด ออกคลิกนอกพื้นที่มันก็จะโหลด นะครับ โหลดข้อมูลของบ้านโพขึ้นมา โดยข้อมูลของบ้านโพเนี่ยจะเห็นว่ามีปัญหาทั้งหมด สองร้อยสิบสอง ปัญหานะครับ ใน สองร้อยสิบสอง ปัญหาเนี่ยนะครับ เป็นรายได้สุขภาพความเป็นอยู่ศึกษาเนี่ยตามตามภาพนะครับผม อ่าและใน สองร้อยสิบสอง ปัญหานะครับ ก็พัฒนาได้ ยี่สิบแปด ปัญหานะครับ ไม่ส่งต้องการให้สงเคราะห์นะครับ ต้องการให้สงเคราะห์เพียงอย่างเดียว สี่สิบเก้า ไม่ขอรับการช่วยเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะดูนะครับ ประเภทที่เป็นสงเคราะห์นะครับ สี่สิบเก้า จะดูลึกว่าสงเคราะห์มีแบบไหนบ้างนะฮะ ให้เราคลิกดูนะครับ ประเภทสงเคราะห์นะฮะ ครัวเรือนที่ ปัญหาที่ต้องสงเคราะห์เนี่ยก็จะมีด้วยกัน นะครบทุกด้านเลยนะครับ ห้า ด้าน ด้านรายได้นะต้องสงเคราะห์ สี่สิบสอง ครัวเรือนอย่างเงี้ย ด้านการศึกษา สาม ครัวเรือนความเป็นอยู่ สอง นะฮะ สมมุติว่าเรื่องของสงเคราะห์ไปดูสงเคราะห์รายได้เนาะ นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ พอไปดูสงเคราะห์รายได้ปุ๊บ อ้อ อำเภอบ้านโพมีสงเคราะห์รายได้นี่ เราก็ดูเนี่ยปัญหาเพียบเลยนะฮะ ปัญหาเพียบเลยนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาฮะก็มีการบันทึกขึ้นมาเนาะมีให้สิ่งของสาธารณูปโภคอะไรตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะดูลึกกว่านั้นเราสามารถกรองตำบลต่อได้อีกทีนะว่าจะดูตำบลไหนของอำเภอบ้านโพ เช่น สมมุติว่าจะดูตำบลสิบเอ็ดศอกนะครับ ในอำเภอบ้านโพเนาะ แหมมันก็จะกรองมาในสิบเอ็ดศอกก็มีตก มีสงเคราะห์แปดครัวเรือนนะฮะในแปดครัวเรือน อ่า นะสงเคราะห์เท่าไหร่เอ่ย สงเคราะห์อ่ะในตำบลสิบเอ็ดศอกมียี่สิบห้าปัญหานะครับในยี่สิบห้าปัญหาเนี่ยเป็นสงเคราะห์แปดนะฮะ พอคลิกที่แปดปุ๊บในแปดครัวเรือนในแปดปัญหาเนี่ย เป็นรายได้ นะครับ เป็นเป็นอ่ารายได้สักแปดตรงนี้เนาะ นี่ เราก็มาดูนะครับ ชราตาบอดนะฮะ เวลาเราดูนี่พิการซีกซ้ายมีรายได้ เพียงเบี้ยยังชีพอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีชื่อ ชื่อปัญหาอยู่ สมมุติว่าผมจะดู ว่าพิการซีกซ้ายเป็นใครนะฮะให้คลิกตรงนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นชื่อมากับที่อยู่นะครับ อ่าอย่างนี้เป็นต้นวิธีการใช้งานนะครับหลักๆก็คือมีคลิกคลิกเพื่อดู ดูข้อมูลนะครับทีนี้เมื่อคลิกแล้วทำยังไงต่อนะครับถ้าเราจะ กลับไปหน้าแรกนะครับก็วิธีการเนาะให้เรากดคลิกขวานะครับ เลือก reset นะครับ คลิกขวานะฮะ ตรงนี้คลิกขวาเลือก reset อะไรที่เราเลือกไปแล้วก็ reset นะครับ reset มันก็จะ กลับมาหน้าเดิมตรงนี้นะครับผมอ่า ทีนี้นะครับกลับไปนะครับ ถ้าประชุมระดับตำบลเนาะอ่าอย่างสมมุติไปประชุมทีมปฏิบัติการตำบลหนองตีนนกนะครับอ่าก็เลือกเหมือนกันนะครับเลือกตำบลด้วยนะครับ อ่ามันก็จะกรองเฉพาะ ข้อมูล ปัญหาเนี่ย ในตำบลหนองตีนนกซึ่งข้อมูลปัญหาในตำบลหนองตีนนกมีแค่สิบสามปัญหาเองนะครับ ในสิบสามปัญหานี้ไม่ขอรับไปแล้วสิบเอ็ดนะครับส่งเคาะแค่สองเนี่ยเราก็เอาแค่สองเนี่ยมาเป็นเป้าหมาย นะครับที่เราจะไปช่วย พอเราคลิกสองปุ๊บนะฮะสองที่ว่าเป็นด้านรายได้สองทั้งสองครัวเรือนเลยนะครับพอคลิก ด้านรายได้สองครัวเรือนมีใคร มีใครบ้างเนาะก็ดูฝั่งซ้ายเนาะหรือจะดูชื่อปัญหาเขาก่อน นะฮะเขาติดเตียงนะภรรยาช่วยดูแลลูกทำงานเลี้ยงครอบครัวคนเดียวนะครับป่วยเดินไม่ได้นะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาคือสิ่งของนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะเราก็เอาข้อมูลไปโชว์เขาได้ อย่างสมมติป่วยเดินไม่ได้เป็นใครเนาะอยากรู้ก็คลิกนะครับพอคลิกเสร็จปุ๊บชื่อก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ลองใช้ดูครับผม